เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถสวยราคามอไซค์นิสสันซันนี่ครับ ปี สองพันหนึ่ง เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ สียังเดิมๆบางๆ ยังเงางาม ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างก็ยังดีครับ สีสันบอดี้สวยงามเดิมบาง ไม่มีชนหนัก ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊สเครื่องสดๆ ภาษีพรบไม่ขาดครับ ครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย เครื่องเสียงมีฟัง ภายในเป็นเบาะหนัง แผงสวิตช์ แผง control ตัดลายไม้ครับ สวยหรูสไตล์ วี ไอ พี สี่หมื่นเก้าพัน บาท คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าและซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง พิกัดดูรถอยู่เดชอุดม จังหวัดอุบล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย แผงประตูสวยงามครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหนังสภาพดีสวยๆ ไม่ขาดครับ พร้อมใช้ต่อได้เลยในราคามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ